หลังจากที่เราได้ทำการ copy code จาก QuickType มาใช้ในตัวโปรเจกต์ของเราแล้วเนี่ย เราก็จะกลับมาที่ไฟล์ main ของเรานะครับ ลงมาที่ตัวฟังก์ชัน getData ในที่นี้เราจะทำการเอาข้อความ JSON ที่ได้จาก property body ของตัวแปร response เนี่ยมาใช้กับตัวฟังก์ชันที่เราได้จาก QuickType ครับ ดังนั้นในจุดนี้เนี่ยเราจะทำการเรียกใช้งาน COVID today result from JSON ซึ่งตัวนี้เป็นฟังก์ชันตัวเดียวกันกับที่เราเห็นในโค้ดที่เรา copy มาจาก QuickType นั่นเอง ดังนั้นกลับมาที่ตัวไฟล์ main ของเราเหมือนเดิมนะครับ เราจะทำการใช้ตัวแปร response.body เนี่ยใส่ลงไปเป็นพารามิเตอร์ให้กับตัวฟังก์ชันของเรา ซึ่งเจ้านี้ก็จะทำการอ่านข้อความ JSON แบบที่เราเห็นตรงนี้นะครับ และเอาข้อมูลต่างๆเนี่ยไปเรียงใส่ใน Object ของ class COVID Today Result ให้เรา ดังนั้นจะสังเกตว่าจากโค้ดที่ copy มาเนี่ยตัวฟังก์ชันจะคืนค่ากลับมาเป็น type COVID Today Result นะครับดังนั้นจุดนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะเอา property สักตัวหนึ่งที่อยู่ใน state ของเราเราขึ้นมาสร้างไว้ข้างบนกันนะครับ COVID Today Result เราตั้งชื่อว่า data from web API เวลาอ่านจะได้เห็นชัดเจนนะครับว่าเป็นข้อมูลที่เราได้มาจาก Web API ที่เรามาประกาศแยกเอาไว้เป็น property ของ class state ของเราเนี่ยเพื่อที่เราจะได้เอามันมาใช้กับ widget ของเรานั่นเอง ถ้าเราประกาศเป็นแค่ตัวแปร เก็บเอาไว้ใน method get data ของเราตรงนี้เนี่ยมันจะเอาไปใช้กับตัว method build ตรงนี้ไม่ได้นะครับดังนั้นจุดนี้พอเราได้ข้อมูลมาแล้วก็จะเอามาใส่ไว้ใน property ชื่อว่า data from web API แบบนี้นั่นเอง และเพื่อเป็นการทดสอบนะครับ เราจะทำการบันทึกไฟล์ เสร็จแล้วเราจะวาง breakpoint ไว้ตรงปีกกาปิดของ method get data ของเรา เพื่อที่จะได้ดูว่าถ้าเกิด process การทำงานของแอปเรามาถึงบรรทัดนี้แล้วเนี่ย ข้อมูลที่อยู่ในตัวแปรของเราจะเป็นยังไงมาลองดูกันนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วกดปุ่ม restart นะครับเสร็จแล้วก็ลองลงมาดูในส่วนของ breakpoint ของเรา จะเห็นว่าการทำงานของแอปเราวิ่งมาหยุดตรง breakpoint แล้ว แล้วก็ลองเอา cursor มาชี้ที่ตัว property data from web API ดูนะ ก็จะเห็นว่าขึ้นเป็นกล่องข้อมูลนะครับ แสดงรายชื่อของ property ต่างๆ ซึ่งสังเกตเห็นว่าชื่อของ property เนี่ยจะมีการกำหนดค่าของตัวมันเก็บไว้ด้วย เช่นตรงนี้ก็คือ confirm เป็น 3065 แล้วถ้าเกิดเราดูในส่วนของข้อความ JSON ที่ได้จาก Web API เนี่ย ในส่วนของค่า confirm นะครับก็คือ 3065 เช่นเดียวกันนะ ดังนั้นสังเกตว่าข้อมูลที่อยู่ในตัว JSON เนี่ยถูกเอามาเรียงไว้ใน property ต่างๆของ class COVID Today Result เรียบร้อยแล้ว เก็บไว้ใน property ที่อยู่ใน state ของเรา ดังนั้นตรงจุดนี้เนี่ยมันหมายความว่าถ้าเกิดโค้ดของเราทำงานเสร็จสมบูรณ์ เราก็พร้อมที่จะกำหนดให้มันทำการ build ตัว widget ขึ้นมาใหม่ พร้อมกับเอาข้อมูลของเราเนี่ยมาแทรกไว้ใน widget list tile นะครับ ก็คือพวกจำนวนผู้ติดเชื้อสะสม หายแล้วรักษาในโรงพยาบาล แล้วก็ผู้เสียชีวิตนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปของโค้ชพลนะครับดังนั้นถ้าเกิดชอบคลิปเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และถ้าเกิดอยากติดตามคลิปต่อไปของโค้ชพลก็สามารถที่จะกด Subscribe พร้อมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนได้นะครับ และถ้าเกิดอยากสนับสนุนโค้ชพลเนี่ยก็สามารถเลือกเรียนคอร์สออนไลน์ที่โค้ชพลออกแบบไว้เป็นอย่างดี จากลิงก์ที่อยู่ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ